สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชราประธานขามเกียนจงอ่างข้างสอดแจงค่ะมื้อนี้ได้บักละมุดมาสองกิโลค่ะนะคะไปซื้อบักละมุดกรอบที่ตลาดบ้านนะคะเขาจะมากินบักละมุดยั่วๆกันนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยอีแม่ค้าหน้าหมาเอ้ยเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องบักละมุดกรอบหาอหย่างเบิ่งแน่ยางแหม่ โอ้ยน้องเอาบักละมุดดิบให้ข่อย แม่มึงบัดนี้แต่ว่าสองกิโล ข่อยสั่งว่าเอากรอบๆเด้อจ้ะ <laughs> มันก็กรอบโพดเด้อ เออ มันจะกินได้ฮะนี่พี่น้อง ตายซื่อๆมึงเนี่ย คุณน่ะ <laughs> คุณน่ะ <laughs> โอ้ยมึงเนี่ยอีแม่ค้าหน้าหมาเอ้ยเนาะ กูมาศูนย์แต่วันนี้เอา ให้ว่ารอบก้อนนี่ก็เอาบักลิ้น เอาบักลิ้นจี้สมให้ข่อยรอบนี้ก็เอาบักละมุดดิบให้ข่อยเอา ข่อยสิกินได้ติบัดนี้ โอ้ยกูมาศูนย์เนี่ยแม่ค้าแห้งเถอะเนาะ <laughs> โลละสี่สิบบาทสองกิโลแปดสิบบาทจะไปกูเสียลูกแม่ค้าคักซา ศูนย์นายศูนย์ขาดมีตัวน้อยดิบๆแม่นี่มันกินบ่ได้เด้นี่เอามึงแน่พุ่น โอ้ย ทุบหัวหมากับว่าแตกดอกคันสิแกนปานนี้ สิบ่ได้ซื้อแก๊สมาบ่มติเอา โอ้ยเนาะเทิงฝาดเทิงแข็ง <laughs> โอ้ยเสียลูกแม่ค้าคักแน่มึงเด้อมึงเด้อกูจะไปปิดแผงมึงเถอะเบิ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่มซะก่อนค่ะ คือจังใด คือเขาให้เอามาอัน ต้มเอาบ่ฮือ ต้มเอาบ่มันจังสิสุก แม่นบ่คือแม่นบักละมุดพันธุ์นี่มันต้มเอาบ่ฮือ เออคือแม่นบักละมุดคือแม่นต้มเอาวะมันจังสิสุก เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปทดสอบเบิ่งเนาะเอาไปต้มเบิ่งเนาะหาเทียมันสุกเนาะ สิเฮ็ดจังไดสิมาแข็งปานนี้เอาสิมาให้เนียงกินจังไดสิเนียงกินคือจังอันบักเฉียบหนังนี่ติเอา มันเนียงมันเนียงมันก็บ่สุกเด้นี่เอา โอ้ยเนาะ อีแม่ค้าหน้าหมาเอ้ยเนาะ รอบก่อนกับว่าสันขายหมักลิ้นจี้ให้ว่าสันสมว่ามันด่างสิออก รอบนี้ว่าสันฟาดจะว่าอื่นน้ำลายก็บ่ลงเฮ้ยหนีหนีล้มเหลวล้มเหลว <laughs>